สวัสดีค่ะอาจารย์คะ วันนี้ รบกวนอาจารย์ปัญญาเพ็ชรชูนะคะ ช่วยสาธิตวิธี ปาดเกยองนะคะ เพื่อเป็น
เพื่อเป็น
ตัวอย่าง <laughs> เพื่อเป็นตัวอย่างไว้ให้นักเรียน ได้ได้ทราบ
เดี๋ยววันนี้จะเขียนรูป รูปนก กลางหัวงอกที่แต่ก่อนแต่ก่อนเลี้ยงเอาไว้ในห้องเนี่ย แล้วก็จำรูปทรงจำอะไรได้ แต่พอหลังจาก เกษียณอายุแล้วก็เอาไปปล่อย ปรากฏว่าเขาก็ไปกับธรรมชาติได้ดีไม่ตายทั้งที่เลี้ยงไว้หลายปี เขารู้จักหากินครับ ทีนี้จำรูปทรงก็ได้ทีนี้ก่อนที่เราจะเขียนเนี่ย เราก็ต้อง ถ้าจะปาดเกยองเนี่ย ต้องดูกระดาษด้วย กระดาษเขาจะไม่ปาดเกยองบนกระดาษที่มีรอยขรุขระมาก ส่วนใหญ่มักจะเป็นกระดาษเรียบๆนะครับ เพราะว่าเกยองเนี่ยมันเป็นแท่งเหลี่ยมๆเนี่ยจริงๆแท่งมันยาวแล้วเราก็มาหักเอาให้มันพอดีกับมือพอดีกับปาดยาวมากมันปาดลำบากหักสักประมาณนิ้วหนึ่งหรือหรือหรือไม่ถึงนิ้วก็ได้แต่ให้เกือบเกือบนิ้วไว้มันจะเขียนง่ายนะเพราะว่าตัวเกยองเวลาปาดไปเนี่ย ถ้าลากไปเท่าๆกันเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราเราเอียงมือสักนิดหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะมันก็จะมีข้างหนึ่งอ่อนข้างหนึ่งเข้ม บางคนก็ ปาด ปาดเป็นเป็น back ปาด background อันอย่างเงี้ยก็เรียกปาด background
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาจารย์ทำก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเขียน
ปาดแบ็ค